มาต่อกัน อี พี สองกันอีกเช่นเคยนะครับกับการ ขับรถส่งพัสดุนั่นเอง อันนี้คือแมปขาวดำนะก็เล่นมาหนึ่งด่าน เอาแล้วเอาแล้ว โชคดี โอเค รอก่อน รอก่อนแล้วค่อยไป รอก่อนแล้วค่อยไป
วายทีเดียวกาก
ชูจังไง ไอ้เจ้า เย้ทุกคนมาถึงแล้ว อย่าเพิ่ง อย่างแรกส่งพัสดุก่อน เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำตก ตกไปเลยนี่ แบบนี้นี่เองฮะ เอ้ยกี่ด่านกว่าจะผ่านได้อะ กันโต Tower of Doom แบบอันนี้ด่านนี้คือชื่อว่า Tower of Doom ไม่รู้ว่าเขาตั้งชื่อมายังไง แต่ที่แน่ๆผมตกแล้ว เมสซี่เจชัดๆ ส่วนสันๆเนี่ย ไปลง ไป ไป เอา ยาฮู ว้าว พอแล้ว โอเคทุกคนเราไปเรียนรู้มาแล้วก็คือแบบต้องขับเบาๆ ขับแบบช้าๆห้ามเกินสิบสามครับ หรือว่าจะ หรือว่าจะ หรือว่าจะขับเกินให้แบบเกินห้ามเกินยี่สิบก็ได้นะ เราต้องเบรกค่อยๆอย่าขับเร็วเกิน โอ้ไม่เบรกตั้งแต่แรก ไป จะขับเกินยี่สิบครับ แต่ ถ้ามันจะขึ้นเลนต้องใช้เทอร์โบหน่อย อ่าเทอร์โบหมด อืม อ้าวขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ เวนดีเบก ตกเฉยเลยเบรกแล้วนะเนี่ย ใกล้จะผ่านแล้วทุกคน เร่งสปีดเต็มร้อย อ่า ทุกคนดูโว้ยผมมาถึงแล้วผมได้รับเหรียญตาแล้ว ผมชนะแล้วครับทุกคน ดูเลย แล้วเราก็จะกลับไปด้วยนะครับ เนี่ยกลับไปที่จุดเริ่มต้น ขอขอ ปิดคลิปไว้เท่านี้ครับ